ก่อนอื่นผมก็ขอสวัสดีก่อนนะครับวันนี้เราจะมาทำโปรแกรมเครื่องคิดเลข โดยใช้โปรแกรม Visual C Sharp 2010 นะครับ มาเริ่มกันเลย กด New Project นะฮะ เราไปเริ่ม Windows Form นี้เราจะมาตั้งหน้าตาของเครื่องคิดเลขนะก็จะมีพวกปุ่มตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วผมจะใช้ button จะสร้างเป็นตัวเลข สร้างเป็นเลขหนึ่งนี้ฮะ โอเค เราก็สร้างไปเรื่อยๆครับจนครบหน้าตาของเครื่องคิดเลขนะครับ ทีนี้เราก็จะได้หน้าตาเครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับ ต่อไปเรามาเริ่มดูโค้ดข้างในกัน การเขียนโค้ดครับ เราก็ดับเบิลคลิก ที่ฟอร์ม1เข้าไปครับแต่เราจะไม่ได้ใช้ฟอร์ม1เราเริ่มประกาศตัวแปรกันครับ ผมประกาศตัวแปรเสร็จแล้วครับ ตัวแปร b ที่ใช้เป็น double ตัวนี้ เป็นตัวแปรสำหรับเก็บผลลัพธ์ล่าสุดนะครับ ส่วนตัวแปร ob เอ้ย op เนี่ยครับที่ใช้เป็นชนิดของ char เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวเก็บ บวกลบคูณหารแล้วก็ mod นะครับ ส่วน flex ตัวนี้ให้ตั้งค่าเป็น true นี้ที่ตั้งค่าเป็น true ตัวนี้ครับเป็นตัวเก็บสถานะว่าป้อนตัวเลขเป็นการป้อนครั้งแรกหรือป้อนหลังจากกดเครื่องหมายหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาประกาศทำการสร้างฟังก์ชันสำหรับแสดงจุดบนหน้าจอเครื่องคิดเลขนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ทีนี้เราประกาศฟังก์ชันเก็บ จุดได้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างฟังก์ชันชื่อ showDigit พร้อมสร้างตัวแปร p ชนิด string นะฮะ ตัวนี้ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการสร้างฟังก์ชันสำหรับตรวจสอบลักษณะการกดตัวเลขว่าเป็นการป้อนครั้งแรกหรือป้อนหลังจากกดเครื่องหมายหรือไม่นะครับ โอเค เราก็จะสร้างฟังก์ชันเสร็จแล้วครับ เป็นการสร้างฟังก์ชัน check display เพื่อตรวจสอบลักษณะการกดตัวเลขว่าเป็นการป้อนครั้งแรกหรือครั้งหลังหรือไม่ครับ ตัวนี้ ต่อมานะครับ <coughs> เราก็จะมาสร้างฟังก์ชันสำหรับแสดงตัวเลขบนหน้าจอเครื่องคิดเลขนะครับ โดยรับตัวเลขที่แสดงออกมาในตัวแปร p นะครับ ตัวนี้ เราก็มาสร้างเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นการสร้างฟังก์ชันชื่อ showDigit พร้อมสร้างตัวแปร p ชนิด int นะครับ ตัวนี้ ตรวจสอบ ว่าเป็นตรงนี้ครับ if ตัวนี้เป็นการตรวจสอบว่าเป็นการป้อนครั้งแรกหรือป้อนหลังจากกดเครื่องหมายหรือไม่ ถ้าใช่จะเริ่มแสดงใหม่ ถ้าไม่ใช่จะแสดงต่อจากข้อมูลเดิมครับ โดยใช้ฟังก์ชัน check display ตรวจสอบครับที่เรา สร้างขึ้นตัวนี้ นะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะมาทำการ ทำให้ตัวเลขที่เรากดนะครับ ในตรงนี้แสดงออกมาตรงหน้าจอเครื่องคิดเลขนะครับ โดยการดับเบิลคลิกเข้าไป ที่ show digit ตัวนี้ ลองเซฟดูครับ ครับผมลองเซฟดูแล้วทีนี้เรามาลองรันดูนะครับ ก็ขึ้นแต่เลขอื่นยังไม่ขึ้นนะครับก็จะขึ้นแต่เลขหนึ่งอย่างเดียวนะครับ นี้เราก็จะมาสร้างไปเรื่อยๆครับ ให้ครบ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ โอเคครับ เราก็ได้มาครบตัวเลข0ถึง9แล้วนะครับ ก็จะเหลือจุดอีกอันหนึ่งนะครับ สร้างจุดตัวนี้ ตรงนี้เป็นจุด โอเค ลองรันดูครับ โอเค ได้หมดแล้ว โอเคนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว ต่อมาเราจะมาทำการสร้างฟังก์ชันครับสำหรับกำหนดเครื่องหมายและคำนวณผลลัพธ์เดิมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ทีนี้เราก็สร้าง ฟังก์ชันเสร็จแล้วนะครับ ฟังก์ชันสำหรับ กำหนดเครื่องหมายและคำนวณผลลัพธ์เดิมนะครับ โดยมี ผมให้การดึงตัวแปร cal ตัวนี้ครับ แต่ผมยังไม่ได้สร้างฟังก์ชัน เราจะมาสร้างอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ เป็นฟังก์ชัน cal สำหรับคำนวณผลลัพธ์นะครับ ทีนี้เราก็สร้างฟังก์ชันสำหรับคำนวณผลลัพธ์เสร็จแล้วครับ สร้างฟังก์ชัน cal โดยมีตัวแปรเป็น a นะครับ ใช้ switch case นะครับ ในการทำงานตัวนี้ โอเค นี่ก็จะได้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการสร้าง ปุ่มบวกลบคูณหารแล้วก็มอดนะครับ เหมือนกับปุ่มตัวเลขเมื่อกี้นะครับ โอเค แต่อันนี้จะใช้เป็น set operator นะฮะในการเรียกใช้ set operator แล้วดึงค่าต่างๆออกมานะครับ ทีนี้เราก็สร้างปุ่มเสร็จหมดแล้วครับ เราลองรันดูครับผม25คูณ2อย่างเงี้ยครับแต่เครื่องหมายเท่ากับอย่างนี้เราจะยังกดไม่ได้ฮะเรายังไม่ได้ไปตั้งค่า ยังไม่ได้ไปเขียนโค้ดในตัวนี้นะครับ โอเคเราต่อไป ต่อมาเราก็จะมาทำปุ่มตัวนี้ครับ ปุ่มเท่ากับอันนี้เพื่อคำนวณค่า สำหรับเวลาเรากดตัวเลขลงไปแล้วก็กดเครื่องหมายเท่ากับจะแสดงค่ามานะครับ แล้วมันคลิกขึ้นมานะครับ แล้วนี้เราจะเขียนโค้ดทำการคำนวณค่ากันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็เขียนโค้ดเสร็จแล้วครับ ก็ได้เป็นการเรียกใช้ฟังก์ชัน cal ในตัวแปร ในค่าของ text display นะครับ ให้เป็น double ตัวนี้ โอเค ทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ เราลองมา รันดูเลยครับ โอเคเอา5คูณ6โอเค ตัวนี้แต่เรายังไม่ได้ทำปุ่มสำหรับเคลียร์ตัวนี้เรามาทำปุ่มเคลียร์กันนะครับ เรามาเริ่มทำปุ่มเคลียร์เลยนะครับ การดับเบิลคลิกตัวนี้ แล้วก็มาพิมพ์ โค้ดทำปุ่มเคลียร์กันนะครับ โอเคครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับโค้ดในปุ่มเคลียร์ตัวนี้ ก็เป็นการคืนค่าทุกอย่าง ทั้งหมดนะครับ เรามาลองรันดูครับ 5คูณ7หรือว่าอย่างนี้ครับ เราก็เคลียร์ก็ได้นะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลย ต่อมานะครับ เราก็จะมาทำปุ่มบวกหรือลบตัวนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดับเบิลคลิกเข้ามา เราจะมาเขียนโค้ดกันครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เราลองมาดูภาพรวมกัน ลองรันดูนะครับ ประมาณนี้เคลียร์ได้ โอเคครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับโปรแกรมเครื่องคิดเลขครับ